สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Blue Lock หรือขังดวลแข้ง Season หนึ่งตอนที่ สิบสาม ค่ะสำหรับตอนที่แล้วอิซางิก็ผ่านด่านแรกของการคัดเลือกครั้งที่สองไปแล้วเนาะโดยที่คราวนี้ต้องแข่ง สามต่อสาม แล้วก็สมาชิกทีมของอิซางิก็จะมีบาจิระกับนางิเนาะ ตอนนี้นะอิซางิก็แบบ อาจจะรู้สึกแบบเดือดๆหน่อยไหมจากการที่ฟังคำพูดของลินเนาะเขาก็แบบโอเคทีมเธออยากแข่งใครก็ได้งั้นมาแข่งกับฉันเลยละกันเนาะจะได้ไม่ต้องรอทีมอื่น <laughs> ก็ไม่แน่นะเพราะถ้าอิซากิชนะเนี่ยอาจจะแบบ เอาตัวลินมาอยู่ที่ทีมหรือเปล่า เราว่าลินคงแบบเสียเซลล์พอสมควรเลยเพราะเขาก็เหมือนว่าเหมือนว่าเขาก็มีปมแบบเรื่องพี่ชายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ อาจจะแบบอยากเอาชนะพี่ชายอะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่าเนาะ ซึ่งก็เหมือนกับว่า เอ่อทีมของลินเนี่ยเขาก็ผ่านด่านแรกมาเป็นคนที่หนึ่งสองสามเลยใช่ไหมแสดงว่า แสดงว่าคือพอเข้ามาเป็นคนที่หนึ่งสองสามปั๊บก็จับทีมมาด่านสองเลยเหรอคือไม่รออะไรใครทั้งนั้น <laughs> หรือยังไง เออ แบบยังไม่ไอ้สี่ห้าหกคนที่เหลือยังไม่ต้องมาเออแบบ ไปก่อนเลยหรือว่า แล้วไอ้คนคุณคนที่แบบไม่เหมือนเหมือนไม่มั่นใจตัวเองแล้วว่า มันน่าจะแค่เป็นนิสัยเขาแต่ว่าแบบพออยู่ในสนามมันจะ เออแล้วก็เรา ไม่แน่ใจเราจำไม่ได้แล้วเขาบอกหรือเปล่าน่าจะบอกนะแต่เราจำไม่ได้ <laughs> ก็คือ แต่คือเรารู้แต่ว่า เราจำได้แค่ว่าด่านที่สองเนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะของการแข่งกันแบบเพื่อแย่งสมาชิกใช่ไหม อืม แล้วเหมือนกับว่าถ้าคนที่เหลือเหลือคนเดียวเหมือนแข่งไปแข่งมาจนแบบถูกแย่งถูกแย่งไปจนแบบทีมนั้นเหลือคนเดียวก็ต้อง กลับไป ทำด่านหนึ่งคือจนกว่าจะแบบไม่มีคนเลือกเหลือคนเดียวที่ไม่มีคนเลือกอะไรประมาณนี้ป่ะจำไม่ได้ละแต่ไม่จำไม่ได้ว่าคือแข่งไง คือก็แข่งแบบแข่งยิงประตูหรือแข่งอะไรกันแข่งเหมือนฟุตบอลแต่เป็นสามต่อสามอันนี้จำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคมาดูกันเลยแล้วกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it โอ้โห
人数に合わせた特殊ミニフィールドを使用。ゴールサイズもミニサイズとし、性能を持ったブルーロックマンを採用。勝てば相手チームから一人、敗れれば一人を失いステージを戻る。二次セレクションサードステージ、
โอเค
ライバルリーバトル。
ก็คือแข่งปกติแต่เป็นสามต่อสาม
けない。ランキングいち、に、さんいのあいつらに俺の力を試したい。
あいつ
ท็อปทีหมายถึงใครหมายถึงสามคนนี้หรือว่าหมายถึงคนที่จะชนะ
行くよ。
時光、パッツンにはお前がつけ。
อ่ะ
ステージをクリアした順ってだけでも。
อืมใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาระดับอะไรมาก่อนอะ อยู่แบบทีมอักษรไหนมาก่อน
の部屋でレベルアップしたもんね。ナイスバッター。お次は銀ちゃん。ワンツーパスだと見せかけてナギ。
เออ ว้า
俺、オシャに飛べ。
โอเค อู้หู
この距離、このタイミング、お前のレンジだ。
โอ้ยมียิงกลับไปให้ด้วย เออคุณลิน
柔らかいパス、ミートに集中。
คุณลินยืนดูอะไรอยู่
余計な力はいら。新ダイレクトシュート。
อืม ไม่ต้องคิดมาก
シュート精度上がったんじゃない？
อื ม
うん。
คุณลินเขาแบบ
あのトレーニングで俺のレベルは確実に上がってる。
ดู แบบสังเกตการณ์อยู่หรือเปล่าวะ
し合ってるこのさんにんだからできる攻撃、全然通用する。トップスリーにも勝てる。
คุณน้องคนนี้
大体分かった。お前らのレベル。
เราว่าแล้วว่าเขายืนดูเพื่อประมวลผลอยู่อ่ะ
お前らはこのボール一つで戦う。思ってんだろ。消えてくんねえか。
เราเราต้องมองเป็นอะไรวะถ้าไม่ใช่กีฬา
お前らは今銃を持った兵士の前
เอ๊ะ ขนาดนั้นเลย
だからぬるいってんだよ。
ยา
こいつキックオフから一戦。
โอ้โอ้เออ
ありなの？あれ
ก็เออ
全然あり。でも決まんないよ。
คนที่สนามมันก็เล็กกว่าปกติด้วยอ่ะ
今のはおしゃすぎる。俺に黙って一人でやるな。
ก็เขาคงไม่สนใจ คนในทีมเนี่ย
敵だろうが仲間だろうが、俺にとっちゃどっちもぬるいモブ。マジ時間の無駄だから。
待てこら、こっちだって人ってのお前も同じだろ。夢。
อาจจะไม่ใช่ เราว่าเขามีน่าจะมีปม
サッカーで負けるということは存在意義を奪われること。殺し合いなんだよ、俺にとってサッカーは。
ก็เขาบอกแล้วไงนี่คือสนามรบ
殺し合い。変なやつ。ぶっ飛んでやがる。
อันนี้เห็นด้วย
殺してやるからさっさと来い。お前らのぬるい玉蹴りごっこは。リンがいくらすごいからって、これはさん対さんのチームマッチ。ことを後悔させてやる。リンちゃん、あんたには。バチャ。
โอ้โห
俺
งดงามมากค่ะ
氷。お前のボールタッチはジャンプえぐいね。俺も一応ひゃくきゅうじゅう以上あるんだけど。
เออก็
ああ、邪魔。
น้องคนนี้โอเคไหมเนี่ย
そっち行った。ナイスカットバチャ。
แล้วผ่านแต่ผ่านเข้ามาได้เป็นคนที่สามเลยนะมันก็น่าจะ
名称になる。ここやった。
ไม่ธรรมดาหรือเปล่า
ボールをあんな体勢から
โอ้โห
だろ、長すぎだろ手足。半端なジャンプ力。
งดงามทุกกระบวนท่า
こいつで
โอ้
あんなところから。いんだ。足長おしゃさんもやばいね。倒しがい。ちょうだい、潔。どうやって攻める？うん。なら自分で切り裂く。
โอเค
やめてよ、止めなきゃ。消える。
เออโอ้โหหน้าเขียวไปแล้ว
せっかくここまで
ว่า
やだな、そんなの。
เดี๋ยวอะไรตื่นขึ้นมาแน่เลยวะ
こんな俺スピードアップした。ま、全然抜けるけど。
แบบพอเครียดกลัวแล้วแบบ <laughs> โอ้
完全に抜いたのに。一でバチラを止めた。
เหมือนกับแบบ
ダメだ、ゴールが欲しい。ゴールがなきゃ。
เราบอกแล้วไอ้โอ้สัตว์ประหลาด
潔。
เราว่าแล้วคนแบบนี้มันดูแบบมันมีมันมีของอ่ะ
ある
โอ้
なんだこのパワー。
ไม่ได้ฉีดยาด้วย
あ、いけそう。
แต่ว่าด่านแรกก็ผ่านมาด้วยสภาพสภาพนี้หรือเปล่า
やったやった。なんなんだよ
แบบอุ้ยกลัวกลัวกลัวแล้วก็แบบ
あいつら。
เป็นสัตว์ประหลาดจริง
嫌われてダメになる。
ๆใครเกลียดอ่ะ
最高野郎かお前は。
ランキング
さっさと次始めろよ。
トップスリーの実力。武器を持ってるのはリンだけじゃなかった。
ก็ การที่เขาผ่านด่านแรกมาได้เป็นแบบสามคนแรกมันก็คงแบบ
チームワークもへったくれもない。
ไม่ธรรมดานั่นแหละ
個人技だけでさんにんバラバラに戦ってんだよ。と同じ層で戦ってきた。理解し合ってるさんにん。この差はなんだ。なんでこんなことになってる。
อ้าว
俺たちが。
すごいや、あんなのがまだいる。
<laughs> คนนางิไม่
ってマジで面白いや。
<laughs> นางิอาจจะแบบ ยังไม่เจอใครที่แบบเก๋ๆไงเพราะเขาเพิ่งเล่นมาไม่นาน แล้วแบบตอนอยู่เล่นกัน ตอนอยู่แบบตึกเก่าอันดับเก่าอ่ะเขาก็ชนะได้ง่ายตลอดไง
俺がもっと
อืม
あいつら作戦会議か。
だ絶対。なるほどね。それがナギっちのやりたい。
พวกเธอน่ากลัว กว่าอีก
うん、面白いと思うんだけど。
いいね。このままじゃマジでや。俺も賛成。あいつらに対抗するにはそれがベストかも。てかな、アイディアとか積極的に出すやつだったんだな。
ที่ผ่านมาแค่ขี้เกียจอ่ะ
いや、はい。悔しいのはもう嫌だから。
โอ้โหตรงท่านี้ด้วยเหรอ
肩。
それ心理。ああ、行くぞ。あとにてん取られたら俺たちは負ける。
อืม ห้าประตูก่อน
ジャンプ力とリーでもらえない。それはバチラも同じ。ズバ抜けたクイックネスを持つ時光と
อิซางิก็ต้องสู้กับลินหรือเปล่า
個人対個人じゃやられっぱなしで終わる。
だから俺たち
อืม
それ以内の距離感、そのトライアングルで攻め崩す。このトライアングルをゴール前まで導いてほしい。でもちょ、これは俺のボールタ
อืม
じゃ成立しない戦い方なんだ。いける。ナギのアイデア通りさんの状況を作ればいい。これなら俺たちが中盤をしたよ。
เขาก็น่าจะเข้าขากันมานานแล้วมั้ง
でもフィニッシュはアリューを背負ってる俺。前までたどり着いた時、タイミングとレンジをお前の目で見極めて。今空いてるのはそこ。ぬるいホットラインだな。お前程度に見える景色。リン、マジか。俺のシュートポイントに。うっそ。
เขาก็มองเห็นเหมือนกัน
ナギ、高速グラウンダーパス。いやダメだろ今俺。そうだ、感じろ、俺からのプレゼント。オーケー
<laughs>
なってことだよね。
เออ
すげえ、これが才能と才能が出会った瞬間の化学反応。エゴとエゴの化学反応を制するもストライカー。ナイスナギ、バチラ。うん、予定あるんだね。レオのパスはその時のノリで。バチラのパスはなんていうか、脳みそにアイデアを。癖になるっしょ。あと何点取る？バチラのひらめきと奪う。これが俺たちのサッカー。オーケー、わかった。
แบบมันก็ต้องหาวิธีปรับไปเรื่อยๆอ่ะเออ
できることは戦場で談笑かよ。学習。
คุยกันไม่ได้เหรอเออ
こっちは一瞬。
แล้วคนนกหวีดมันดังแล้วเหรอ
しまった。やだ、また行って。
ใครมาเออ
俺にできるのは先読みからの引き去って。
อืม
お前に見えてる景色ぐらい俺にも見えてる。
ใช่อิซากิไปเข้าไปกันการยิงลูกคนอื่นมาตั้งกี่ครั้งแล้ว
あいつらの武器の特徴、頭の中。マークを外す動きもうまい時光にはバチラが。俺が取るべきポジションはどっちにも対応できるこのスペースが理想的。このピンチを切り抜けてカウンターにつなげる。
เว้ยเว้ย
高いアリューへのパス。
ไม่อืมยิงเองว่า
バーティカルスピン、ダイレクトシュート。
มันเตะอย่างนี้ได้ยังมันเตี้ย
こいつコーナーキックから直接決めやがった。うわ、す、すげえ。
また俺。
今の無理っしょ。
どうやって止めんのあれ。
อย่าว่าแต่หยุดเลยมันไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีคนทำได้
初めからファーサイドのポストにいれば止められたのか。いや、やっぱり俺はあのポジショニングしかなかっ
เออคือไม่เพราะว่าคือเขาก็มองแล้วอะว่าเออตรงนั้นมันยิงได้หรือเปล่า
た。あといってん。
先にこっちがあとさんてん取れば勝ちで。
よし、このトライアングルで中盤のフィニッシュアイデア。さっきは俺へのラストパスがリンに読まれてた。あんなゴール何回も決まるもんじゃない。次は俺がお俺が
いつまでパス回してんだよ。
ทำไมเล่ามันเป็นเทคนิคทีมกู
来いよ、終わりにしてやるから。
なめんなよ。お前の背後がガラ空きだぜ。バッチャー、ここだ。俺が作り出せ。
いいスペースでも見つけたか。人間のメンタルをし直してこい、クズ。
ทำไมต้องหยาบคายด้วยอ่ะ
俺のビジョンが。
うん、止める。
でも
เออ
読まれるったってあんな一瞬で。
景色が俺に見えないとでも思ったか。
ゴールの匂いは見えたんじゃなく見せられてたのか。
What?
リンの作り上げたフィールドの未来に俺は引きずり込まれてた。支配してたのは俺じゃなくてあいつだったんだ。
อะไรเนี่ยอย่างอย่างกับมีพลังวิเศษแม่ง
負ける、嘘だろ。リンとのレベルの差がどれほどなのかわからない。絶望的で俺の目は心を奪われていた。
に描くその放物線の美しさに。
サードステージご対にでチームレッドの勝利。
さて、誰を。
อืม
誰でも一緒だろう。
เพราะเขาก็เล่นคนเดียวอยู่ดีอ่ะ
この時の俺は正直。
バチラ巡る。
き、君チームに来てくれればもっと最強になる。ああ、また調子に乗っちゃった。
รู้สึกแย่ไหมเนี่ย
お前は
เรายิ่งแบบบาจิระเป็นเพื่อนเราด้วย
俺のバチラめ。
โอ๊ย
さっさとぜ。
แล้วแบบเหมือนกับแบบ
バチラ。行くよ俺。
อืม
でも待つなんてしないよ、潔。俺が
ศึกชิงนางหรือเปล่า
俺は俺の中の怪物に従う。先追いかけることになるんだ。
อืม
なくしてしまった大事なもの。このエゴイストたちのひしめき合う。
เอออีดีใหม่เหรออืมแบบเข้าการคัดเลือกครั้งที่สองแล้วได้เป็นอีดีเหรอ <laughs> มาที่สามวันนี้แบบบาจิระจากไปก็เหมือนกับแบบต่างฝ่ายแต่ก็ชอบที่ได้เล่นด้วยกันอย่างเงี้ยแบบกับอิซากิแบบโอ้แบบเพื่อนโดนแย่ไปแล้วกับบาจิระก็เหมือนแบบเอ้ยกูแบบต้องไปอยู่กับทีมที่แบบเอาจริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ได้อยากอยู่ด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เพราะเราแพ้เราก็ต้องแบบยอมไปอยู่ทีมเขาเพราะเขาเลือกเราเงี้ย
ブルーロ
เสียงคุณไม่มั่นใจใช่ไหมเนี่ย
ああ、どうしよう。さんにん。俺なんかが誰かと組んでもらえるわけないよ。
อืม
割にはおしゃじゃない。
おしゃどうしよっかなって。
決まってるだろ、上位さんにんで組む。それがさ
ありがたいけど、この人はきっと変態だ。あ、いや、あんましうまくなくて、たまたまクリアしちゃって。
うん？その辺でいいだろ。
あ、あの人が助けてくれるっぽいや。
ไม่
の胸で。
<laughs> ว้าว
もっとヤバそうな人じゃん。
<laughs>
よろしく。
โอเค
聞き分けがいいのはおしゃだ。
เป็นการรวมทีมกันแบบเอ่อสถานการณ์พาไป <laughs> สำหรับอันดับสามแรกเอ้ยสามอันดับแรกเนาะ ก็คือเออ โอเคคือแบบ คือมันก็เหมือนแบบมันก็มีความ realistic นั่นแหละมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้ทีมอิซางิแบบจะต้องชนะทุกครั้งเนาะ มันก็แบบ ยิ่งแบบ โอเคแบบไอ้ตอนสมัยตอนที่แข่ง เอ่อแบบกับทีม Z แรกๆอ่ะมันก็อาจจะมีแพ้บ้างแต่คืออันนั้นก็แบบเป็นแมตช์แรกๆไงมันก็เป็นเรื่องที่แบบ make sense เนอะเพราะมันก็แต่พอหลังจากที่แบบมันปรับตัวได้มันก็เหมือนกับว่ามันก็อาจจะให้ฟีลเฮ้ยทีมตัวเอกเป็นทีมพระเอกอะไรเงี้ยมันจะโอ้จะต้องชนะตลอดเลยมันก็ มันก็ไม่ใช่นะอันนี้พอแบบพอเหมือนแบบออกมาเจอคู่แข่งคนอื่นที่มันก็แบบแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมเงี้ย มันก็ต้องมีแพ้บ้างเออมันก็แบบ แต่คือมันก็แบบอย่างที่บอกแหละว่าเออมันก็รู้สึกแบบแปลกๆไงว่าแบบโหเหมือนเราเราเองก็ต้องแบบไอ้เสียเพื่อนเราให้แบบทีมที่เพิ่งแบบโอ้แข่งแล้วแบบแล้วไอ้ทีมคู่แข่งก็ดันเป็นคนที่แบบนิสัยแบบ ทำให้เราแบบหงุดหงิดมาก <laughs> แล้วเราก็ต้องเสียเพื่อนเราให้กับทีมนั้นไปในขณะที่แบบหรืออย่างถ้าเราแบบอยู่ในฐานะของบาจิระอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราอาจจะแบบลึกๆเราก็อาจจะแบบ เราก็ยังอยากเล่นกับเพื่อนเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบอยากไปอยู่ทีมนั้นน่ะ เออแต่มันก็จำเป็นต้องไป แต่ยังไงซะคือมันก็เป็นการแข่งแข่งแข่งเดี่ยวใช่แบบเอ้ยเราไปแล้วเราแบบเฮ้ยเราแบบฉันจับพลัดจับผลูมาอยู่ทีมนี้แต่จริงๆฉันแบบไม่ชอบทีมนี้เลยแล้วจะมาทำ มาทำเล่นไม่ดีทำไม่ดีแพ้มันก็ไม่ใช่เพราะมันก็เพราะมันก็ มีอนาคตของตัวเองอยู่ตรงนั้นด้วยเออมันไม่ใช่แบบแค่เรื่องของทีมอย่างเดียว ยังไงซะคือแม้จะแบบจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจไปอยู่ทีมนั้นมันก็ต้องเล่นอย่างเต็มที่อยู่ดีแล้วก็อย่างที่บาจิระบอกว่าเขาฟังสัตว์ประหลาดของเขาเท่านั้น เออเพราะยังไงซาลินเขาก็ เขาก็ไม่สนใจคนอื่นอยู่แล้ว <laughs> เขาก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วเออคงไปอยู่ทีมนั้นก็คง ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ยังไงซะคือมันก็ต้องแบบ คือทำด้วยเองบ้างจะมาเห็นว่าโอ๊ยลินเก่งเลยปล่อยให้ลินยิงเดี๋ยวอยู่มันก็คงไม่ใช่อยู่ดีอ่ะมันก็คงต้องทำเองด้วย ก็คือคุณลินนี่ก็คือโหดมากจริงคือแบบ แต่คือเราว่าเขาดูน่าจะมีปมอ่ะเพราะเขาก็ดูจากตั้งแต่ตอนที่แล้วมันเขาก็มีปมกับเรื่องพี่ชายเขาด้วยไหมแต่ของพี่ชายเขาก็เล่นคนละตำแหน่งไม่ใช่เหรอ หรือว่าหรือแบบพี่ชายเขาก็มองว่าเพราะเหมือนกับว่าตอนนั้นย้อนกลับไปตอนนั้นเลยไอ้พี่ตัวพี่ชายที่แบบมันไปโผล่อยู่ที่งานแถลงเห็นงานแถลงข่าว bluelock ตอนนั้นน่ะ เขาก็เหมือน มองว่าคน มันไม่มีศูนย์หน้าคนไหนในญี่ปุ่นที่แบบ คู่ควรจะเล่นกับเขาอะไรประมาณนั้นแม้เขาจะเป็นกองกลางก็ตาม อะไรประมาณนั้นใช่ไหม มันก็อาจจะ ถ้าการที่เขาคิดแบบนั้นเขาก็อาจจะเหมารวมถึงน้องเขาด้วยหรือเปล่าถึงแม้น้องเขาจะยังไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพก็ตาม เพราะถ้าเขามองว่าน้องเขามีความสามารถที่จะเป็นแบบศูนย์หน้าแบบสุดยอดศูนย์หน้าแบบนั้นน่ะเขาก็อาจจะต้องแบบมีความแบบรู้สึกเฝ้ารอที่จะได้เห็นแบบ เออน้องชายแบบอาจจะมาเล่นทีมชาติด้วยกันอะไรอย่างนี้บ้างไหม อืมแสดงว่าแบบ อืม <laughs> ความสัมพันธ์ไม่ดี เออแต่เราก็รู้สึกว่าการที่เขามองมองฟุตบอลแบบนั้นน่ะมันมันแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าฟุตบอลเป็นความฝันด้วยนะแสดงว่าคือ เหตุผลในการเล่นฟุตบอลเขามัน มันไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบชัยชนะหรือการเป็นแชมป์หรืออะไรแบบนั้น แต่มันน่าจะมีปมอะไรสักอย่าง <laughs> อาจจะเกี่ยวกับพี่ชายก็ได้นั่นแหละแม้แต่การที่เขาแบบ เออมองการที่เขามองฟุตบอลเป็นแบบสนามรบแบบเนี้ยเออ ถ้าการที่แพ้แล้วเขาจะต้องตายมองแบบ มันมีแต่แบบรอดกับตายแบบนั้นเนี่ยเออ ก็รอดูต่อตอนหน้าว่าแบบ คือว่ามันจะให้ดูฝั่งไหนให้ดูแต่ฝั่งอิซางิเลยไหม ที่จะต้องแบบ จำไม่ได้แล้วว่าต้องไปทำอะไรต่อ หรือว่าทางฝั่งบาริจบาจิระเองที่เขาก็เออไปอยู่กับทีมของลินและอืมค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย